เป็นที่อะไรไม่ตีกา
ถ้าไอ้แจ็คมันดื้อ
เลิกเที่ยวเลิกอะไรแบบนี้ไม่ต้องโทรชวนนะ
เมาฉ่ำยำบันเทิง
คนที่ใช่ยังไงก็เป็นคนที่ใช่อยู่ดี เมื่อแจ็คแฟนฉันจูงมือใบหม่อนเข้าพิธีแต่งงาน แถมยังมีเซอร์ไพรส์ยิ่งใหญ่อีกด้วย ซึ่งบรรยากาศจะหวานเจี๊ยบตลกฮาจนน้ำตาเล็ดขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ถือเป็นฤกษ์งามยามดีแบบสุดๆ เมื่อแจ็คแฟนฉันได้จูงมือใบหม่อนกิติยาเข้าพิธีแต่งงานในวันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรัก หลังแจ็คทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานที่ประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แถมยังเซอร์ไพรส์รอบสองด้วยการประกาศข่าวดี มี baby ตัวน้อยต้อนรับปีมังกรทองอีกด้วยค่ะ โดยช่วงเช้าของงานแต่งงานเป็นพิธีแห่ขันหมาก ซึ่งบอกเลยว่าแค่แห่ขันหมากก็หัวเราะจนน้ำตาเล็ดแล้วค่ะ เมื่อแจ็คได้ชวนพี่ๆน้องๆในวงการตลกมาร่วมในขบวนขันหมาก เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ ว่าจะตลกแค่ไหน
ไม่กินผักพริกผักเผ็ดแกงไก่พริกน้ำพริกตาแดงไม่กินพริกป่งพริกไทยพริกเล็กพริกใหญ่พริกสดพริกแห้ง เป็นที่อะไรไม่ตีกา เป็นอะไรไม่ตีกา ฮะ ตีให้กูหน่อย พอใกล้จะผ่านแล้วตีให้กูหน่อย
และแล้วแจ็คแฟนฉันก็ผ่านด่านประตูเงินประตูทอง จูงมือเจ้าสาวใบหม่อนเข้าไปในห้องประกอบพิธีแต่งงาน ซึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะสวมแหวนแต่งงานให้กันนั้น ด้านคุณแม่ของแจ็คได้ขออวยพรให้กับลูกชายแจ็คและลูกสะใภ้ใบหม่อน
แม่ขอให้น้องแจ็คกับน้องใบหม่อนรักกันนานๆนะลูกหนักนิดเบาหน่อยก็อดทนเอา มีอะไรก็ส่งไลน์มาหาแม่ ถ้าไอ้แจ็คมันดื้อนะลูกนะ แล้วแม่จะรู้วันนี้ว่าลูกมีผู้หญิงหรือผู้ชายก็ดีใจอะนะ เดี๋ยวประกาศให้แม่รู้ด้วยเพราะแม่ยังไม่รู้ ถ้าเป็นผู้ชายได้สองแสนค่ะ
ครับ
แล้วถ้าเป็นผู้หญิงได้แสนเดียว แม่ก็จะรอค่ะ
แถมพี่ๆน้องๆในวงการบันเทิงที่มาร่วมอวยพรในงานแต่งงานแจ็คกับใบหม่อนนั้นก็มากันอย่างคับคั่งทีเดียวค่ะ
เลิกเที่ยวเลิกอะไรแบบนี้ไม่ต้องโทรชวนนะ โทรชวนแต่นิกกี้พอ ขอให้รวยๆมีความสุขมากๆเวลามีอะไรก็ยิ้มแย้มแจ่มใสให้กันและกันนะมีความสุขนะครับ
เคลียร์เสลดที่คอก่อนไหม
ขอบคุณครับ
ก็ดีใจกับเพื่อนแจ็คด้วยครับ แล้วก็ใส่ซองเรียบร้อยครับ ครับ แล้วก็ขอให้สองคนรักกันนานๆครับ ขอโทษที่มาสาย ไม่ทันแห่เพื่อนรัก
จากนั้นก็ถ ถึงช่วงเวลาที่สำคัญและโรแมนติกที่สุดของงานวันนี้ นั่นก็คือพิธีสวมแหวนแต่งงานนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าบ่าวแจ็คก็ค่อยๆบรรจงสวมแหวนแต่งงานให้กับเจ้าสาวใบหม่อน แถมหลังจากสวมแหวนเสร็จแล้ว หนุ่มแจ็คก็ไม่ลืมที่จะก้มลงไปจูบที่มือของเจ้าสาวอย่างทนุถนอม และลูบไปที่บริเวณท้องของใบหม่อนที่กำลังตั้งครรภ์ลูกคนแรกของทั้งคู่ เรียกว่าช่วงเวลาโรแมนติกก็ผ่านไปแล้ว งานนี้มาถึงช่วงเวลาเซอร์ไพรส์แล้วก็ตื่นเต้นที่สุดของงานแต่งงานของทั้งคู่บ้าง นั่นก็คือการเฉลยเพศลูกนั่นเองค่ะทำเอาพ่อแจ็คเนี่ยถึงกับตื่นเต้นหนักหัวใจเต้นแรง ส่วนแจ็คกับใบหม่อนจะได้ลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั้นเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมๆกันค่ะ
ยังยังยังมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง กูไม่เห็น กูไม่เห็น กูไม่เห็น
อ๋อ มันมันนับถอยหลัง
อ๋อนับถอยหลังถอยหลัง
หก ห้า
ห้า สี่ผู้หญิงผู้ชาย
ลุ้นลุ้นที่เลขศูนย์ใช่ไหม
เดี๋ยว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 
ลุ้นที่เลขศูนย์ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตื่นเต้นตื่นเต้น สี่แล้วสี่แล้ว
ต้องตื่นเต้นยังไงก็ลูกมึง
ครับพี่
สี่ สาม
สาม สอง หนึ่ง
แจ็คน้อยแจ็คน้อยอ่า
ซึ่งแจ็คกับใบหม่อนเนี่ยก็ออกมาเฉลยแล้วนะคะว่าทั้งคู่ได้ลูกชายนั่นเองค่ะ ส่วนคนที่เฮลั่นที่สุดเนี่ยเห็นจะเป็นคุณแม่ของแจ็ค เพราะท่านพูดบนเวทีว่าถ้าได้หลานชายจะได้เงิน สองแสน บาทจากแจ็คนั่นเองค่ะ ซึ่งข่าวสดเนี่ยก็ขอแสดงความยินดีกับแจ็คแล้วก็ใบหม่อนด้วยนะคะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางครับ